ไม่ผิดหวัง เราจะยอมก็แต่เรื่องรักนั้นหรอ ความรักรอดอเขามักจะครอง เขาไม่ลองรอดอไม่รู้วิธีปลกจีบสาวๆย่อมไม่เป็น ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอรอทั้งเช้าทั้งเย็น แม้ไม่รอรอดอที่
คำจำกัดความที่ว่า ใครจะเป็นนางเอกรอดอ
โอ้
นางเอกรอดอ
เอ๊ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลข2ครับ
พี่จิ๊บวสุ พี่จิ๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห คุณเอ๊ะคุณฟิล์มนี่คือโฉมหน้าของปรัศนีหมายเลข2ของคุณเห็นหน้า สุภาพบุรุษคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ให้เปลี่ยนถ่ายเดี๋ยว
น่าจะรุ่นประมาณพี่ก้องมั้ง52อะใช่ไหม52ครับ
52คำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเรา
คือผมต้องบอกว่าพี่จิ๊บอะ เจอแกก็หน้าตาแกก็ยังหล่อเหมือนเดิม แล้วดูแบบว่าไม่มีแบบโซมหน้าใสแบบดูดีมากเลยอะ ผมมองว่าน่าจะอายุแบบ54อะ
คุณแจ็คบอก54
จริงๆอ่ะไม่อยากตอบให้แตะเลข5เลยเพราะว่าสิ่งที่มองเห็นอ่ะมันไม่ถึงเลข5จริงๆนะครับจริงๆก็คือน่าจะเป็นรุ่นพี่พี่เอกกี้สักนิดหนึ่งแต่ว่าจากกระแสสังคมหรือขอขึ้นมาเลข5นิดนึงสักประมาณ51ครับ
หมอฤทธิ์บอก51
ใช่ครับกระแสสังคม
เป๊ะเลยนะพี่ๆบอกตรงๆเลย51ค่ะ
เอ้า
หมอฤทธิ์
ครับหมอฤทธิ์เลย
ทำไมก็มันตรงกัน
อ่ะโอเค
มาที่ความหวัง
อ่ะไหนดูซิ
น่ากลัวตรงนี้ พี่จิ๊บนี่ดูดีตลอดเลยเนาะ
ครับ
คือเจอทีไรก็เท่านี้เลยอ่ะแล้วเวลาแบบพี่แกเล่นคอนเสิร์ตนะแกไม่เหนื่อยนะแกแถมลูกค้า7เพลงแกก็แถม
ว่าเห็นไหมนี่ข้อมูลเยอะเหมือนกันแล้วจะตอบว่าอายุ
52ค่ะ
52นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ
54
คุณเอ๊คุณฟิล์มคุณตอบครั้งแรก52ปีคุณมี5ตัวช่วยอยู่เพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัศนีหมายเลข2ไหมครับ
เอาคนดังก็ได้ไหม
เอาคนดังค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยคนดังนะครับเรามาดูคนดังคนนี้กันครับเกี่ยวข้องกับปรัศนีอย่างไร
เท่าไหร่วะ
นิโคลคิดแมน เกิดปีเดียวกันกับปรัศนีหมายเลข2ครับ15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่52ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เชื่อดิ52
ไม่เปลี่ยนฮะ
15 วินาที
เชื่อพี่เอกกี้
ใช่
เพราะว่าลิศก็50ลิศ51ป่ะหมอ51ใช่ป่ะ
หมอฤทธิ์51
หมอ51นี่54 51นั่นแหละนี่52
จะหมดเวลาแล้วนะครับจะหมดเวลาแล้วครับจะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
หมดเวลาไม่เปลี่ยน โอ้โหนี่เป็นคนเหมือนมั่นใจคำตอบแรก
ครับผิดครับผิดครับพี่
ยืนยันคำตอบเดิมที่52ปีมาลุ้นกันครับตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดนะครับโดนหักปีละ 5,000 บาทนะครับปรัศนีหมายเลข2ครับคุณอายุ52ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
สวัสดีพี่เอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับโอ้โหต้องทุกคนรู้จักพี่จิ๊บดีอยู่แล้วนะครับขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมจิ๊บวสุแสงสิงแก้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จิ๊บปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้านับแบบปีเกิดและนับแบบเกิดแบบจีนเนี่ยผมจะ54แต่ถ้าเอาอายุจริงๆเลย53 ปี 1 เดือนครับ
เอาล่ะพูดง่ายๆถ้านับแบบรายการเรานะก็ต้องเรียกว่า54ปี
ครับ
โอ้โหนี่ถือว่าคุณแจ็คถูกเลย
นี่เป็นแฟนคลับพี่เขา
นะครับนี่มาคุยกับพี่จิ๊บดีกว่านะครับคำจำกัดความที่ว่าใครจะเป็นนางเอกรอดออันนี้นี่คือมาจาก
เพลงซึ่งเป็นเพลงซิงเกิลเพลงแรกครับที่ ออกอัลบั้มมาในปี 2529
2529
ครับเป็นอัลบั้มของแจ้และพลอยชุดที่ 2 ชื่อว่าชุดของขวัญก็มีเพลงชื่อว่าจิ๊บรอดอ
พี่จิ๊บเข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักร้องหรือว่าทำอย่างอื่นมาก่อน
เริ่มครั้งแรกเลยเนี่ยมาจากถ่ายโฆษณาโทรทัศน์ครับตั้งแต่อายุ 13
ครับ
ครับแล้วก็มา เล่นภาพยนตร์วัยรุ่นเป็นพระเอกในตอนอายุ 15
ครับ
ครับก็จะเข้าเร็วหน่อยแต่ว่าพอมาร้องเพลงเนี่ยเริ่มตอนอายุ 17 ครับเริ่มกับพี่แจ้ดนุพลแก้วการแล้วก็วงพลอยครับ
ถือว่าตอนนั้นเพลงนี้ฮิตมากๆเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าวัยรุ่นสมัยนั้นนี่ต้องร้องเพลงนี้กันได้ทุกคน
พอบอกว่ารุ่นสมัยนั้นปุ๊บหันไปด้านนี้
นะครับแล้วต้องบอกว่าพี่จิ๊บก็มีแรงบันดาลใจมีศิลปินต้นแบบด้วยนั่นก็คือ
เอลวิส เพรสลีย์ครับราชาร็อกแอนด์โรล
ทำไมถึงชอบคุณ
ฟังตั้งแต่เด็กเลยครับเพิ่นได้ฟังจาก คุณแม่นะครับเป็นแผ่นเสียงสมัยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็เอ๊ะทำไมนักร้องคนนี้นี่ เสียงก็เพราะนะครับรูปร่างหน้าตาก็ดีก็เลยเป็นความประทับใจของเด็ก9 ขวบ 10 ขวบตอนนั้นเนี่ยเราก็เลยสนใจเริ่มศึกษาประวัติเข้ามาเรื่อยๆก็ถึงได้ทราบว่าเขาเป็นคนที่ศิลปินที่ยิ่งใหญ่เป็นตำนานระดับโลกเลย
แล้วจริงๆต้องบอกว่าพี่จิ๊บเวลาร้องเอลวิสนี่แบบเหมือนด้วยขอสักท่อนได้ไหมพี่
เพลงนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับเพลงนี้ มีชื่อว่า Love me tender, love me sweet, never let me go. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always Will.
โอ้โห
ขอบคุณครับ
เหมือนฟังจากต้นฉบับเลยยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวเมื่อกี้ฟังเรียกว่าเพลงสากลกันไปแล้วแล้วเมื่อสักครู่เราก็พูดว่าเนี่ยจิ๊บรอดอเพลงนี้ก็สร้างชื่อให้พี่จิ๊บเหมือนกันวันนี้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วขอฟังสักหน่อยได้ไหมครับพี่
โอ้โห ผมอยากร้องมากเลยแต่ผมสงสัยว่าระหว่างที่ผมร้องเนี่ยจะมีคนช่วยขยับตัวปรบไม้ปรบมือหรือว่าลุกขึ้นเต้นบ้างได้หรือเปล่า
ทำได้ไหมทำได้ขอเสียงปรบมือหน่อยถ้าพร้อมไปฟังเพลงจิ๊บรอดอกันเล
ขอบคุณครับพี่เอ
ย
คนไหนเคยเรียนรอดอมา ทั้งรอดอหญิงรอดอชาย เอามือไว้ตรงนี้ด้วยกันได้ครับ โยกกันหน่อยออกกำลังหน้าจอกันหน่อย อย่างนั้น น่ารักที่สุด มืออย่าเอาไว้เฉยๆยกขึ้นมาปรบเข้าด้วยกันครับ รอดอเด็กไทยผมเรียน ไปเรียนก็เกาะรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋ เกเรไม่เป็นเหมือนใคร รอดอเด็กดีทุกคน รอดออดทนถึงใจ พึ่งผ่านอาจองไม่หวั่นไหว เมืองไทยมีภัยเรารบ เพราะครูฝึก เยี่ยมและโหด กวนใจเราจนเกือบไปคบ เขี้ยวเราฝึก แทบสลบ จบหลักสูตรก็เลยดูพร้อมเราจะยอมก็แต่เรื่องรัก เรื่องความรักรอดอเขามักจะตรอง เขาไม่รอรอดอไม่รู้วิธีกล่อมที่สาวๆยอมไม่เป็นใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอรอทั้งเช้าทั้งเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่น เห็นไม่ผิดหวัง เราจะยอมก็แต่เรื่องรักฮัลโหล ความรักรอดอเขามักจะตรอง เขาไม่รอรอดอไม่รู้วิธีกล่อมที่สาวๆยอมไม่เป็น ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอรอทั้งเช้าทั้งเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่น เห็นไม่ผิดหวัง เอ๊ะเอามือ โบกกันหน่อยแล้ว สุดยอด เย้ขอบคุณมากครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี